หนึ
เอาไม่ใกล้นะ
่งสองสาม
สวัสดีครับ ครับวันนี้ผม เอส ซี บัญชานะครับ มีลูกค้าคุณแม่ ลำไยวงอาลีนะครับ คุณแม่มาจาก บ้านดอนลังนะครับมาจอง รุ่น Highlander หนึ่งจุดเก้า รุ่นขายดีเลยนะครับสีขาวครับวันนี้คุณแม่ ลำไยมาจองรถรุ่น หนึ่งจุดเก้า จองแล้วจับรางวัลเลยครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า คุณแม่ลำไยจะได้รางวัลเป็นอะไรนะครับ รางวัลมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ทองคำนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าคุณแม่จะได้อะไรครับเชิญคุณแม่จับฉลากครับ ครับขอให้ได้ทองคำนะครับทองคำ ลุ้นนะครับขอให้ได้ทองคำจะได้หรือเปล่าครับ ครับอ้าวลุ้นครับ ขอให้ได้ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท
ได้หม้อหุงข้าวนะคะ
โอ้ ได้หม้อหุงข้าวครับ
หม้อหุงข้าวนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ